สวัสดีครับมาพบกับทีเด็ดฟุตบอลประจำวันเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนะครับเราคัดมาให้กันเน้นๆกับฟุตบอลรายการใหญ่อย่างศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกคู่ระหว่างปารีสแซงต์แชร์แมงกับอินเตอร์มิลานเอลีกออสเตรเลียคู่ระหว่างเมลเบิร์นซิตี้กับเมลเบิร์นวิกตอรี่เอลิสเตเซเรียนอร์เวย์คู่ระหว่างสตอมกอเซตกับฮัมคานใครที่อยากจะมีกลุ่มเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับเรื่องของฟุตบอลหรือว่าอยากจะเอาไว้เชียร์ฟุตบอลไปด้วยกันเนี่ยนะครับก็สามารถเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับผมได้ในกลุ่มที่สำคัญเลยครับมีแนวทางบอลสดในแต่ละวันตัวเน้นตัววียังไงก็ขอเชิญทุกท่านเข้ามาอยู่ด้วยกันได้เลยครับเริ่มต้นกันด้วยเกมนัดชิงชนะเลิศศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับในเวลาตีสองเกมระหว่างปารีสแซงต์แชร์แมงพบกับอินเตอร์มิลานด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้ ปี เอส เช ต่อปอปอผลงานการพบกันของทั้งสองทีมในห้าเกมหลังสุดนะครับเป็น ปี เอส เช ครับที่เอาชนะไปได้สามครั้งอินเตอร์มิลานเอาชนะไปได้หนึ่งครั้งและอีกหนึ่งครั้งจบลงด้วยการเสมอกันฟอร์มห้านัดหลังสุดของปารีสแซงต์แชร์แมงชนะสี่แพ้หนึ่งโดยชนะแรง สามศูนย์ ชนะโอแซ สามหนึ่ง ชนะมองเปริเย่ สี่หนึ่ง ชนะอาร์เซนอล สองหนึ่ง และแพ้สตาร์บุก หนึ่งสอง ปารีสแซงต์แชร์แมงดับเบิลแชมป์แดนน้ำหอมเพิ่งฉลองแชมป์เฟรนช์คัพเมื่อสัปดาห์ก่อนหลังต้อนแรง สามศูนย์ ลุ้นถ้วยแชมเปี้ยนส์ลีกสมัยแรกหลังอกหักในการเข้าชิงถ้วยนี้ครั้งแรกเมื่อปี สองพันยี่สิบ และเป็นทีมที่ สิบเอ็ด ของยุโรปที่ลุ้นคว้าทริปเปิลแชมป์สภาพทีมจะขาดแค่เพชรแนนคิมแพมเป้เซนเตอร์ที่เจ็บเท้าแต่ที่เหลือไม่มีปัญหาเพิ่มเติมกุนซือหลุยเอนริเก้มีตัวเลือกให้ใช้งานเต็มไม้เต็มมือคาดว่านายใหญ่ชาวสเปนเตรียมจัดชุดเก่งเต็มสูบตัวหลักอย่างจารุจิดอนนาลุมาควินซ่าคาวารัสเคเรียปีกเตรียมคืนตัวจริงหลังได้พักในบอลถ้วยแนวรุกนำโดยอุสมันเดเบเล่ดาซันโวและนักเตะยอดเยี่ยมของลีกเอิงฤดูกาลนี้บาเล่บาโคล่าเจ้าของสองประตูในนัดชิงเฟนคัพส่วนแดนกลางจะเป็นสามประสานการทำงานร่วมกันของวิตินยาฟาเบียนลูอิสและชูอัลเนเวสแบ็กโฟเรียงหน้าจากขวามาซ้ายเป็นอัชรามฮาคิมีมากินโยสวิลเลียมปาโชและนูโนเมนเดสฟอร์มห้านัดสุดของอินเตอร์มิลานชนะสี่เสมอหนึ่งโดยชนะโคโม สองศูนย์ เสมอลาซิโอ สองสอง ชนะโตริโน สองศูนย์ ชนะบาร์เซโลนา สี่สาม และชนะเวโรนา หนึ่งศูนย์ งูใหญ่อกหักได้แค่รองแชมป์เซเรียอาแม้ชนะโคโมในเกมล่าสุดแต่มีแต้มน้อยกว่านาโปลีหนึ่งคะแนนฤดูกาลนี้เหลือเพียงแค่ลุ้นถ้วยแชมเปี้ยนส์ลีกรายการเดียวเท่านั้นนี่เป็นการเข้าชิงชนะเลิศยูโรเปียนคัพครั้งที่เจ็ดลุ้นชูถ้วยหูยักษ์เป็นสมัยที่สี่และเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี สองพันสิบ ในยุคของโจเซ่มูรินโญ่ข่าวดีในเกมนี้ก็คือเราตาโรมาติเนสศูนย์หน้าตัวเก่งชาวอาร์เจนตินหายเจ็บต้นขากลับมาเป็นตัวสำรองได้ในเกมล่าสุดแต่ยานบิสเซ็กปิโอเตอร์ซิลินสกี้วาเลนตินโคโบนีและเบนยาแม็กปาวาบาดเจ็บทั้งหมดกุนซือซิโมเน่อินซากิพักตัวหลักหลายรายในเกมล่าสุดนัดนี้พร้อมจัดเต็มภายใต้ระบบ สาม ห้า สอง คู่หน้ามากุสตูรามจับคู่กับเราตาโรมาติเนสตรงกลางใช้นิโคล่าบาเรลล่าฮาคานสราโนกูและเฮนริกมาคิตยานทำงานร่วมกันวิงแบ็กส่งดันเซลดุมฟรีกับเฟเดริโกดิมาโกขับเคลื่อนโดยมีอเลสซานโดบาสโตรีสเตฟานเดอฟรายและฟานเชสโกอาซาบีผนึกกำลังทัศนะปีเอเชเป็นทีมพลังหนุ่มกำลังห้าวอีกทั้งยังเล่นด้วยความรัดกุมจัดจ้านแดนกลางแน่นเอาตัวรอดในสถานการณ์ที่คับขันได้เป็นอย่างดีส่วนอินเตอร์มิลานเป็นบอลเก๋าเขี้ยวและรอบจัดด้วยลูกล่อลูกชนอันแพรวพราวแดนหน้าพร้อมโจมตีเมื่อมีโอกาสดูแล้วน่าจะเป็นเกมที่ปีเอเช ครองบอลบุกเข้าใส่ส่วนใหญ่ ขณะที่อินเตอร์มิลานดักรอจังหวะ สอง ด้วยคุณภาพในเกมรับ ดูแล้วอินเตอร์มิลานไม่แพ้ใน เก้าสิบ นาทีมีสิทธิ์ยืดเยื้อถึงช่วงต่อเวลาพิเศษเป็นอย่างน้อย ฟันธงรองอินเตอร์มิลานไม่แพ้ หนึ่งหนึ่ง โดยในเกมฟาดแข่งระหว่างปารีสแซงต์แชร์แมงกับอินเตอร์มิลานคู่ที่สองครับเกมเอลีกออสเตรเลีย Grand Final ในเวลา สี่โมงเย็น สี่สิบ นาทีนะครับเกมระหว่างเมลเบิร์นซิตี้กับเมลเบิร์นวิกตอรี่โดยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้เมลเบิร์นซิตี้ต่อปปผลงานการพบกันของทั้งสองทีมใน ห้า เกมหลังสุดนะครับเป็นเมลเบิร์นวิกตอรี่ที่เอาชนะไปได้ สอง ครั้งส่วนอีก สาม ครั้งจบลงด้วยการเสมอกัน ฟอร์มห้านัดหลังสุดของเมลเบิร์นซิตี้ชนะ สอง เสมอ สาม โดยเสมอเวสเทิร์นยูไนเต็ด หนึ่งหนึ่ง ชนะเวสเทิร์นยูไนเต็ด สามศูนย์ ชนะซิดนีย์ เอฟ ซี ห้าหนึ่ง เสมอเอดิเลดยูไนเต็ด ศูนย์ศูนย์ และเสมอเวสเทิร์นซิดนีย์ สองสอง เมลเบิร์นซิตี้จบเอลีกออสเตรเลียฤดูกาลปกติด้วยอันดับที่ สอง เข้ารอบ Final Series ก่อนเอาชนะเวสเทิร์นยูไนเต็ดด้วยสกอร์รวม สี่หนึ่ง ผ่านเข้าชิงชนะเลิศเป็นครั้งที่ ห้า และลุ้นแชมป์สมัยที่ สอง ต่อจากปี สองพันยี่สิบเอ็ด สภาพทีมไม่มีปัญหาเพิ่มเติมโดยยังขาดซามูเอล ซูราเยน เจมส์ นอยเวนฮุนเซน เจมมี่ เจโก เอนดูแนบบูส เจเดน นีคอฟสกี้ที่บาดเจ็บอยู่ก่อนหน้านี้แล้วกุนซือออเรลิโอวินมาร์เตรียมจัดทีมด้วยระบบ สี่หนึ่งสี่หนึ่ง หน้าเป้าจะวางแม็กคาปูโตลงล่าตะข่าย ริมเส้นส่งมาโคติริโอที่ยืมตัวมาจากเซลติกและโยนาตานโคเฮนลากเลื้อยโดยมีอันเดสคูเอนกับอเลสซานโดโรปาเน่ปั้นเกมแดนกลาง ฟอร์มห้านัดหลังสุดของเมลเบิร์นวิกตอรี่ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง โดยชนะออกแลนด์ สองศูนย์ แพ้ออกแลนด์ ศูนย์หนึ่ง ชนะเวสเทิร์นซิดนีย์ สองหนึ่ง เสมอนิวคาสเซิลเจ็ต หนึ่งหนึ่ง และชนะแม็กอาเธอร์ สองหนึ่ง เมลเบิร์นวิกตอรี่ได้อันดับที่ ห้า ของเอลีกฤดูกาลปกติเข้ารอบ Final Series โดยรอบ หก ทีมชนะเวสเทิร์นซิดนีย์ สองหนึ่ง ก่อนเฉือนออกแลนด์แชมป์ฤดูกาลปกติด้วยสกอร์รวม สองหนึ่ง ในรอบรองเข้าชิงชนะเลิศเป็นครั้งที่ แปด ลุ้นแชมป์สมัยที่ ห้า และเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด สภาพทีมจะขาดอาดามาตาโอเร่แบ็กซ้ายไอวอรี่โคสและมิเชล ลังเกรัตนายทวารวัย สามสิบหก ปีที่เคยอยู่กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ซึ่งมีอาการบาดเจ็บทั้งคู่กุนซืออาเธอร์ดีเลสเตรียมจัดทีมด้วยระบบ สี่สองสามหนึ่ง หน้าเป้าเป็นบรูโน่ ฟอร์นาโรลี่ด้วยมีนิชานเวลุฟิลเล่ซินดีนชามักดาวเตะฝรั่งเศสและดาเนียลอาซานีปั้นเกมรุกสนับสนุนห้องเครื่องเป็นไรอันเชียเก้จอร์ดี้วาลาดอนบัญชาการด้วยกัน ทัศนะสองทีมจากเมืองเมลเบิร์นนัดชิงชนะเลิศแบบนี้ใส่กันเต็มฟอร์มโดยรวมไม่หนีกันเท่าไหร่ซิตี้มีเกมรุกเป็นจุดขายช่วงหลังยิงกระจายขณะที่วิกตอรี่เรียกความมั่นใจจากชัยชนะได้ในเกมที่แล้วสถิติเจอกันระยะหลังหนักไปทางเจ้าดูแลวิกตอรี่สู้ได้มีโอกาสยืดเยื้อถึงในช่วงต่อเวลาพิเศษครับฟันธงรองเมลเบิร์นวิกตอรี่ยันอยู่ สองสอง คู่ที่สามครับเป็นเกมเอลิเตเซเลียนนอร์เวย์ในเวลา สามทุ่มเกมระหว่างสตอมกอเซตกับฮามคานด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้สตอมกอเซตต่อครึ่งควบลูกผลงานการพบกันของทั้งสองทีมในห้าเกมหลังสุดนะครับผัดกันแพ้และผัดกันชนะทีมละสองครั้งส่วนอีกหนึ่งครั้งจบลงด้วยการเสมอกันฟอร์มห้านัดหลังสุดของสตอมกอเซตชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามโดยแพ้ซานเดฟอร์ด สองสาม แพ้บราย ศูนย์สอง แพ้คริสเตียนซุน หนึ่งสอง ชนะชาร์ปบอก สามสอง และเสมอเอ็มยอนดาเลน หนึ่งหนึ่ง สตอมกอสเซตทีมอันดับ เจ็ด ฤดูกาลที่แล้วออกสตาร์ทไม่ดีได้แค่ หก แต้มจาก แปด เกมแรก อยู่อันดับที่ สิบสี่ ของตาราง สภาพทีมจะขาดไอริสอุลลันอันเดอร์เซนกองกลางที่เจ็บเอ็นไขว้ช่วยลงสนามขณะที่เอเลียสฮอปแม็กเคอร์เซนกองหน้าเจ็บหัวเข่าต้องเช็คความฟิตสโมสรเพิ่งปลดยอเก้อิสเนสพ้นจากตำแหน่งผู้จัดการทีมนัดนี้ใช้โค้ชรักษาการทำหน้าที่แทนคาดว่าจะเล่นด้วยระบบ สี่ สาม สาม แนวรุกเป็นมาคุสเมเนสกับมาโคฟาสปั้นเกมสนับสนุนนิโครายโมเลอร์หน้าเป่าฟอร์มห้านัดหลังสุดของฮามคานชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง โดยชนะโม สองหนึ่ง เสมออาเลซุน สองสอง เสมอวาเลเลนกา หนึ่งหนึ่ง แพ้ซับบอก ศูนย์สี่ และชนะลิน สองศูนย์ ฮามคานที่จบฤดูกาลที่แล้วด้วยอันดับที่ สิบสอง รอดตกชั้นอย่างหวุดหวิดยังลำบากอย่างต่อเนื่องในฤดูกาลนี้โดยเก็บไปเพียง แปด แต้มจาก แปด นัดแรกอยู่อันดับที่ สิบสาม สภาพทีมจะขาดแค่โรโดเลนออฟชาวกองหลังที่เจ็บหัวเข่าเพียงรายเดียวคาดว่ากุนซือยาขอบมิเชลเซนจัดทีมด้วยระบบ สาม ห้า สอง คู่หน้าเป็นคริสเตียนไลท์กับโมเสสมาว่าลงล่าตาข่ายด้วยกันโดยมีกาสซิเมสตัสตอเรอันเดโซลาสและอันวันเดโรสซอยคุมเกมด้านกลางทัศนะสองทีมกลุ่มท้ายตารางออกสตาร์ทไม่ดีทั้งคู่สตอมกอสเซตได้เปรียบเรื่องเสียงเชียร์รวมถึงสถิติเจอกันช่วงหลังเหนือกว่านิดๆอย่างไรก็ตามในบ้านปีนี้ยังไม่มีแต้มเลยขณะที่ฮามคานยังพอมีลูกฮึดให้เห็นดูแล้วเป็นทีมเยือนที่ดีพอบุกมาคว้าแต้มกลับออกไปฟันธงรองฮามคานสู้ได้ หนึ่งหนึ่ง อย่าลืมกดติดตามและกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับแล้วพบกันในคลิปใหม่ๆทุกๆวันขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ